ฝนดีจริงๆเลยนะคะฝนตก แต่เช้าเลยแต่ว่า เรามีลาบแล้วเราก็อยากจะกินผักนะคะ ดูพื้นค่ะ ก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะคะ เขาจะตกแบบหยุมหยิมหยุมหยิมแต่ว่าตกนาน แต่ก็ชุ่มฉ่ำมาก อุ้ยลื่น ดินตรงนี้ลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาหญ้าเหยียบ โอ้สองพี่น้องมาเก็บผัก เอาทำไมใบเหลืองๆอ่ะพี่พร บุ้งลงนานนี่คือ ข้อเสียของอินทรีย์นะคะ แต่มันปลอดภัย แต่มันก็จะมีบุ้งหน่อย แล้วแต่ลูกเล็กลูกน้อยก็ออกอยู่ด้วยนี่ มันก็สู้กับโลกเนาะ อันนี้เด็ดได้ไหมพี่
ได้ครับได้เลย
อันนี้กำลังกินนะ เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มให้อีกเนาะ ลองอีกหรือว่าจะเอาพันธุ์อื่นเฮ้ยมันรุ่งมันรู้แล้วอ่ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้สองซองเอา ที่แตงตำด้วย
แตงตามแตงร้านเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ต้องจัดแตงร้าน มือนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ด้วยนี่ นี่เก็บเมื่อวานก็เก็บใช่ไหม
เก็บทุกวันครับ
เก็บทุกวัน นี่คือต้นมะตูมแขกนะคะ อุ้ยกำลังออกยอดเลย ใบมะตูมแขกงามงามโดนฝน โอ้ดูค่ะเมนู ผัดหน่อไม้ อืม โอ้โหใส่เผ็ดงี้เลยล่ะ อันนี้เป็นผัดเผ็ดเลยนะคะ โอ้ ผักชีลาวลุงพร
ต้นใหญ่ขนาดนั้นเหรอพี่พร
ต้นใหญ่มาก อืม อันนี้กินกับอะไรดีอ่อมบ่ กินกับน้ำพริกธรรมดาเนาะ
กินเป็นผักสดไง เอ้ยเราไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้เนาะ
มันแก่สิตาถ้าไม่เก็บอ่ะ
เออ ไม่เอาไว้ออมเนี้ยเหรอ
เปิดเปิด พี่โจ้บอกว่าอยากให้ตื่นมาทำพร้อมกัน
อ้าวแล้วก็หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้อะไรนะพี่เพชร
หน่อไม้บ้านเราเนี่ยหน่อไม้
อ๋อต้มต้มก่อนใช่ไหมหอมมาก
คุณยาย
โอ้ย
คุณยายอาบน้ำสระผมเลยเหรอ
กาหัวเหรอ
โอ
อาบน้ำแล้ว
้
ใส่กางเกงแบบนี้กับเขาไหมเนี่ยเขาใส่กันเนี่ยเห็นบ้านเนี่ยเห็นบ้านเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ใส่ช้างนะสวยฟ้า
นี่
เดี๋ยวก็
สู้กางเกงแม่ไม่ได้บ่
แบบนี้อยากได้ไหมนี่แบบเนี้ย
เอ๊ะเหมือน
คนเขาหนุ่ง
สงสัยไม่อยากได้
เออเห็นไหมไม่เอาเห็นไหมเราบอกแล้วว่าแม่เขาไม่ใส่มันใส่
วัน
สงสัย
ยาก
นี้แม่ใส่ช้างเลยนะพี่
ไม่อยากได้ ผ่านครับ
อ้า
โอ้ใส่เสื้อสีเดียวกันเลยโอ้น่ารักมาก
ว เราหลบหลบไปตรงนี้เราหลบหลบไป
เสียไม่สวยเสื้อไม่
ก็เสื้อสีเดียวกันอยากได้สีเหลืองพ่อก็ไปซื้อให้
อ๋อพ่อซื้อให้เหรอคะ
เออเนี่ยให้พ่อไป
อ่ะ
อุ้ยพี่กำภู
ซื้อให้วันนั้นนะ
เขาบอกก็นี่ไงบอกว่าซื้อเสื้อให้พ่อให้แม่หน่อยซื้อเสื้อเหลืองเนี่ยเขาบอกเสื้อเขาไม่สวยเหมือนเสื้อมหาใส่อีกแล้วนะ
อุ้ยเขาอยากได้เสื้อเหลือง
เพราะพ่อมันแต่วันนั้นซื้อมาสามตัว
ความหมายคือ
เออ
เนี่ย ซื้อสีเหลือง
มิมีกา
มันใช่ใช่มันไม่มีโลโก้เดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่อ้าวอ้าวอ้าว
อยากได้มีกาสัญลักษณ์
เฮ้ยนี่ก็มีอยู่นี่
แต่อันนี้เป็นยี่ห้อนะนี่
โอ
ใครซื้อให้นี่
้
อ๋อ
โอ้ยไปซื้อตลาดนัด
อ๋อแต่มันไม่มีไอ้นี่ตราพระราชตราไอ้นี่ตราสัญลักษณ์
ตาสัญลักษณ์อ๋ออยากได้เสื้อเหลืองตาสัญลักษณ์คุณก็ไม่ยอมบอกเนาะจะได้ซื้อมาให้
ใช่ใช่ ผมบอกแล้วนะแต่คุณเนี่ยไม่ไม่
เอ้า เขาก็ เขาก็ใส่กันทั่วแผ่นดินนะมันจะได้บอกอยู่นะ
เออทำไมจะต้องให้บอกคุณรัชนี คุณรัชนีคุณทำไมต้องให้บอก
เออ
คือบางสิ่งไม่ต้องบอกแต่คิดเองได้หรือเปล่าล่ะ
มันคิดไม่ออกไงขี้ไม่ออก
ฮะ เอ อ
เออ
ไม่ต้องให้บอกหมดทุกอย่างคุณก็คิดเองแล้วก็ซื้อมา
อ๋อ
ถ้าห้าม
ใช่ไหม
ถ้าบอกไปก็เหมือนพ่ออยากได้อันนู้นอันนี้อย่างนี้
เออ
กลัวไม่ใส
ใส่บาทอย่าถามพระสันตัว
่
เออคิดเอง
ย่านบ่ใส่นะ
โอ้ยอย่าย่านบ่ใส่ให้ซื้อมาก่อน
พ่อก็เลยไปซื้อเองเนี่ย
อ๋อเอาตาสัญลักษณ์เนาะ
เออ
ของแม่เบอร์ L ของพ่อเบอร์ M บอก ถูสิ
งั้นลูกชายผมก็ ลูกเต้าทุกคนอยู่เนี่ยมันก็ได้บุญในทานหมดแล้วแล้ว
จริง
ตักข้าวให้พ่อให้แม่กินทุกวัน ทำอาหารให้พ่อให้แม่กินทุกวันเนี่ยมา
เราต้องดูแลพระในบ้านก่อน
อืม
อย่าลืมคั่วเนื้อให้ คุณรัชนีด้วยเนอะโอ้ย
แนว
ดูดิหลายแนวเนาะ ดู นี่ไข่เจียว
ไข่เจียวแหนมน่ากินมากเลยดูดูเห็น
แหนม แกงหน่อไม้ยายทองนาคชอบ
อืม
ต้มหน่อไม้
อืมมาขนาดใดควัก
ต้มหน่อไม้เอาเอาน้ำพริกเอาแจ่วบองไหมน้ำพริกไหมพริกเผาเผาน้ำพริกกะปิแจ่วบองสามอย่างได้หมด
เอาแจ่วบองเผ็ดน้อยของคุณยายเปิดให้คุณยายหน่อย
อ่าอันนี้
แม่เขาเผ็ด
แจ่วบองเผ็ดน้อยคุณยาย
น้ำพริกเผากินกับอะไรนะ
น้ำพริกเผากินกับปลาทูทอดไง เอาที่ถนัดนี่น้ำพริกกะปิมาแล้วจ้า อันนี้แจ่วบองครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นกะปิแห้งนะคะเป็นน้ำพริกกะปิแห้งเนื้ออย่างนี้เลย
อันนี้แจ่วบอง อืม
อันนี้เนื้อแจ่วบองไหนดูสิ
นี่ไงแจ่วบองตักให้คุณยายแล้วอ่ะ
อันนี้เป็นเผ็ดน้อย
นี่แจ่วบอง
อันนี้แม่กินได้เลย
ครับ
สูตรเผ็ดน้อยสูตรคุณแม่ทองนาค
ได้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 
จิ้มน้ำพริก
ขอบคุณมาก
และนี่น้ำพริกกะปิแห้ง
อืม
โอ้โห
อุ้ยแต่น้ำพริกกะปิแห้งนี่เนื้อสวยจริงเนาะแดงธรรมชาติ ใช่ไหม
นี่คุณรัชนีอุ้ยนี่เนื้อน่ากินนะฮะท่านผู้ชม นี่กับไข่เจียวก็ได้ครับปลาทูทอดก็ได้นะฮะ คำนี้ไข่เจียว อือหือ
หายังล่ะคุณตาโอ้บอกขมว่ะ
มันบกผมครับ
มันบอกขมนะคุณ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 นะ สิทธิ์ใส่
ญี่ปุ่น
โอ้ เอาเอาเอา
โอ้ยังไม่ได้หยอด
เดี๋ยวไม่ยอม
โอ้ข้าวเหนียวมาแล้วจ้า ใครอยากกินข้าวเหนียวกับลาบก็เชิญนะจ้า
มา
ข้าวเหนียวดีกว่านะเรานะ
นี่ไงข้าวเหนียวนี่ไง
เอาเป็นคนรอเขาเรียกกัน
ระหว่างนี้ก็เมนูก็ยังหลั่งไหลมาเรื่อยๆอะไรอร่อย
อุ้ยอร่อยจังอ่ะ ลาบอ่ะ
ย่องจะของกับเป็นบ่
โอ้ แซ่บคักว่ะ
ให้พอแล้วย่องนะแล้วไปเอาดีมาสิทธิ์ใส่บางหันแล้วว่ามันบ่ขม
โอ้ย
บอกก็ว่า
เอาแม่ลองดูอร่อยจัง
ขั้นก็ตาแล้วก็ได้กินอาหารหรอก
นี่ เนี่ยแม่
โอ้โอ้ยคุณยาย
แซ่บคักคุณแม่
<laughs> เดี๋ยวต้องหาไดร์เป่าผมให้คุณยายสักอันหนึ่ง <laughs> แม่ผมยังไม่แห้งเลย วันนี้เป็นวันเกษตรกรแห่งชาติ วันนี้เป็นวันเกษตรกรเหรอคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนใช่ไหม โอ้ย โอ้ยเกษตรกร
เรียงเลยเรียงให้มันสัก
โอ้โหดูลูกหลาน อืมปลายนี่แจ็คพอตจริงนะปลายนะ มาวันแรกก็โดนซะแล้ว เอาไปเฮ็ดหยังล่ะใบตอง
พอแหนมครับพอแหนม
อืม นี่ค่ะใบตองได้ใส่ประโยชน์เด้อพี่น้องมานี่
ถ้าใบตองมันต้อง ใบตองมันต้องสามใบครับ อันนี้ใบกล้วยครับ ถ้าใบตองต้องสามใบ
ทำไมอะคะ
ถ้าใบหนึ่งใบเดียวเขาเรียกใบวัน ถ้าถ้าสองใบเรียกใบเบิ้ล ถ้าสามใบก็เรียกใบตองครับ
ไปเรียงไว้เดี๋ยวแม่ม้วนเอง เอาไว้พอแค่นั้นเอาเรียงกันใหม่
ไหนบอกว่ามีลูกมากจะยากจนไม่ดีไม่จริงนะพี่เพชรนะ
<laughs>
มีลูกมากได้ใช้แรงงานนะ อืม
กินกับที่มันจะได้มั้งเดียว
โอ้ขยันเนาะ เหนื่อยไหมคุณ
ไม่แน่
ไม่เหนื่อยเลยนะดีกว่าขุดดินเนาะ <laughs>
ลุงสาบานเถอะเนี่ย ลุงสาบานว่ากินแล้วเถอะเนี่ย
ใช่ป่ะ
โอ้ยมีดแบบอะ เนาะ
นี่ดีใจ
แบบนี้นะ
อันนี้กล้วยอะไรนะคะพี่กำภู
กล้วยตานีครับเนี่ยฮะที่เขาปลูกไว้สำหรับเพื่อห่อ พวกขนมขัดข้าวต้มอะไรโดยเฉพาะก็คือกล้วยตานีนะฮะอุ้ยตาย
ใบกล้วยมีกี่แบบคะ
ใบกล้วยหมายความว่า
เอาไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
หลากหลายพันธุ์
อือฮึ
ก็ถ้าเป็นกล้วยตานีใช้ประโยชน์ด้านการห่อครับเอาใบมาห่อประโยชน์
อืม
ทำขนมนมเนยอะไรเพราะว่าไปนะนี่กล้วยตานีของแท้
อืม แล้วน้ำว้าล่ะ
ไม่นิยมกินลูกกล้วยน้ำว้านิยมกินลูกครับใบเปราะ
อืม
ถ้าว่าห่อ อะไรกินทำอะไรกินได้มันแต่ว่ามันมันเปราะง่ายมันขาด
แล้วก็มีน้ำว้ามะลิอ่องอีกนะ
น้ำว้ามะลิอ่องก็กินลูกครับ
อืมลูกเขาจะไม่ใหญ่
ก็กล้วยที่ใช้ใบ ห่อก็นี่แหละฮะ
ตานี
จริงๆใบตานีเนี่ยครับ แต่อีกอันหนึ่งที่สามารถห่อแหนมได้นะเพชร ไอ้ใบใบจานอ่ะต้นจานอ่ะ
โอ้หาที่ไหนอ่ะ
แต่มันหาได้ยากนะ
<laughs>
ใบจาน มันไม่มีพอ
ไหนๆก็ตัดแล้วนะตัดให้มันเยอะๆเลย
เล่นกลทั้งต้นเลย
ส่วนนี่นะคะเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ กินสุกอร่อยมากนี่ต้นนี้เลยต้นนี้แต่ว่าตอนนี้เป็นล็อตลูกที่แบบสุดท้ายแล้วมันจะมีลูกเล็กๆที่เพิ่งออกมาอีกล็อตหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นสองลูกสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะ ฮอลแลนด์ค่ะนี่อีกวันหนึ่งก็สุกแล้ว อ้าวมาช่วยอีกหนึ่ง น้องเค้ก เป็นไง <laughs>
ฮะ เหยียบเลยใบตองแล้ว
วางทำไม หัวหน้าคณะ วันนี้ใบตองโลเท่าไหร่พี่เพชร
สามสิบ
โอ้ ปลูกใบตองขายได้โลละสามสิบนะจ๊ะ ฝั่งนี้ตัดตองไม่เหลือตอเออตัดตองเหลือแต่ตอ คือจะเอาใบตองใช่ไหมดูแล้วแกไม่เอาลูกแน่นอนอย่างเงี้ย
อันนี้มันเป็นตานีค่ะ
อ๋อเอออันนี้นี่อันนี้ที่พี่กำภูบอกว่าเป็นกล้วยตานีคือเราไม่เหลือไว้เอาลูกนะคะ
แต่ต้องเหลือใบต้องเหลือใบไว้ให้มัน
เราจะใช้ใบ ฮะมัน
ต้องต้องเหลือใบไว้ให้
ต้องเหลือยอดใช่ไหม
ใช่
เออลุงพรแกก็อาจจะคิดว่ามันจะงอกเองมั้ง อันนี้เป็นตานีซึ่งใบเหนียวมาก ตานีเนี่ยเพาะจากเมล็ดเลยนะจำได้ว่า เป็นเมล็ดมาจากเม็ดกล้วย แล้วมาเพาะเยอะมากขึ้นมาอย่างนี้ โอ้ใบเหนียวดีจัง แตกต่างเลยกับน้ำว้า คนละเรื่องเลย
อุ้ยใบนั้นงามมาก
เนี่ย พับเนี้ยครึ่งโลได้มั้ง พับนี้นะ ครึ่งโลได้สิบห้าบาทแล้วนะเนี่ย นี่อันนี้โลหนึ่งเลยเนี่ยหนัก หนึ่งกิโลได้อันเนี้ย
เฮ้ยแมงปอ
ปอบ้านเนี่ย
พอยางไม่ตองได้เยอะมาก
ดมยาดมเลยนี่
เป็นอะไร
เมื่อกี้ใครดมยาดมอ่ะ
เป็นลมเหรอ
เออ
มีเด็กเป็นลมเหรอคะ
เออ
ช่วยกันเรียงเร็วเข้า
เด็กคนนู้นน่ะเด็กคนนู้นน่ะ
เร็วๆแม่กลับบ้านไหม
ไหนยาดมอยู่ไหนยาดมยาดมเอามาดมดิ เร็ว
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชาย
แต่ว่าได้ผลจริงดิ
อันนี้คือหน้าตาเหมือนไอน์สไตน์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เหมือนกันนะ
ค่ะไว้หนวดไว้เครานะคะ
คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ว่างั้น
เรื่องต่อไปนี้นะคะ
ทำอะไรครับอาจารย์ครับมันว่างจัดหรือไงไม่มีอะไรเล่นเหรอฮะ
อ๋อ ว่างมากนะครับวันหยุด
ฮะ เออว่างมาก
วันหยุดแบบแพทริกนะครับ
โอ้ท่าทางเขาจะชอบนะเนี่ย เหรอ
เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับ
ทำอะไรครับ
คืออะไรคะ
ออกแบบสวยๆเลยขวด
คือ
เออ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 
<laughs> น้ำยาครับน้ำยา
ครับเป็นมันเป็นตาไซได้บ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
เช็ดถูกันแมลง ตา
วะ ฮะ
อ้าวตะแหวงใส่หน้าแล้วหญิงเอ้ย
ใส่ได้
ว่าเป็นตาใส่งานได้เนาะ
เข้าชีวิตมาขึ้นยังไง
อันนี้อันนี้เป็นน้ำยากันแมลงวันนะครับ
อะไร คืออะไรอะฮะ
อันนี้คือน้ำส้มสายชู
อ๋อน้ำส้มสายชู
ใช่ครับหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำหนึ่งส่วนมีเท่านี้เองครับทำได้ง่ายๆที่บ้านก็ทำได้
อืม อืม
เข้ม
นะครับ
ครับ
ข้นขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าใช่ครับอย่าง
หนึ่งต่อหนึ่งเลย
หนึ่งต่อหนึ่งเลย
หนึ่งต่อหนึ่งครับอันนี้
อ๋อ
อืมถึงว่าได้กลิ่นเข้าจมูกเลย
ก็คือ อันนี้เช็ดอ่าเช็ดโต๊ะแมลงวันมดไม่มีอันนี้คือน้ำยาล้างจานหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำหนึ่งส่วน
อืม อ
อืมครึ่งครึ่ง
เท่านั้นเองครับไม่มีอะไร
ืม
แล้ว
มากมายแล้วก็ผสมคนให้เท่ากัน
อืม
แล้วมาเทใส่ขวดนี่นะครับ
อืมทำไมไม่ซื้อไอ้ที่กล่อง
นั่นนะทีครับอันนี้ลืมครับอันนี้
โอ้ยนักวิทยาศาสตร์
เขาที่เขาเรียกกระรวยนะคะ
เดี๋ยวเออ
อ่ะ
กรวย
ยิงเอากระมังให้หน่อยเดี๋ยวจะลอง
กรวยมันมีเดี๋ยวนะ เราเคยมีกรวยอยู่เดี๋ยว
อันนี้นะ
ได้อยู่
อันกันมดนี่ไม่น่าได้
เดี๋ยวลองต้องต้องลองดูครับ
เพราะว่า ฆ่าแล้วมัน มันไม่มีอะไรสารพิษนะ
อืม
มันตายอยู่แต่มันมาเหมือนเดิม
อืมเวลากลิ่นหมด
อ๋อก็คอยฉีดอยู่บ่อยๆ
อ่า
ใช่
ฉีดแล้วก็เช็ด
อืม
ก็สูตรเดียวกันของพี่นุ
หญิงนั่น ไอ้กระมัง
ใช้อ่า
เรา
อืม
กันหก
มันไม่มันไม่มันไม่กลัว
จะตักใส่ใช่ไหม
ใช่ครับผมจะเทกรอกใส่ขวด
เดี๋ยวหากรวยให้หากรวยให้
เอากล้วยอยู่พุ่นนะ
เคย ไหน
ฮะ
กล้วยอยู่รอเครื่องสูบน้ำพุ่นนะกล้วยอ่ะ
โอ้เอานี่ลองพอแล้ว
อันนั้นกรวยน้ำมันนะนะ
อันนี้ลองพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะพี่โจ้นี่นี่ก็นี่เป็นละเป็นกลวยแล้ว
เออเอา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  โอ้เอา
ปากขวดมันเท่ากันนะสิเดี๋ยวมัน
เออเอา
อ่าเดี๋ยว
ก็จะ
เอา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 
เดี๋ยวลองน้ำส้มสายชูก่อนกรอกมันลงไปครับ
ยังไงครับ นักวิทยาศาสตร์
เดี๋ยวนะครับ
อืมอืมอืม
ทำจากหนึ่งให้ไหม
ดีแล้ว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 
ยังบ่ใส่ผงชูรสใส่ไอ้พริกผงใส่นั่นไป
เอา มันก็สิแซ่บโพดดอกใส่ผงชูรสน่ะ
ไม่ใช่ต้มย
เออ
บ่ใส่ผงชูรสใส่อะไร ลงไปใส่นั่นลงไป
อ้าวอันนี้
แล้วก็รสผักคือกันละอันนี้ก็คือ
ำเท่านี้เองนะครับง่ายๆน้ำส้ม
น้ำส้มสายชูหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำ
อันนี้จะแยกออกได้ยังไงแต่สติ๊กเกอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวมีสติกเกอร์อยู่
เจอมา อ๋ออันนี้แมงวันจ้ะแมงวัน
ทั้งนี้ นี่ นี่ทั้งนี้
อันนี้แมงวันใช่ไหม
อันนี้แมงวัน
เอาละ
แมงวันนี่เวลาฉีดฉีดใส่ตัวเลยปะ
<laughs> ไม่ทำ
ใส่ตัวเราเหรอ
ใส่ตัวแมงวัน
ใส่ตัวคุณรัชนีนะแมงวัน
หรือใส่อาหารเลย
แมงวันจะได้ไม่เกาะฉีดใส่หน้านะ เว
ใส่อาหารเลยได้ไหม
้ย
อย่าไปทำอย่างนั้น
<laughs>
อันนี้ได้ครึ่งขวดเอาอย่างละสองขวดพอครับ
เอออย่างละสองขวด
ทำไมไม่เอาสีให้มันต่างกัน
นั่นน่ะสิครับ
เนี่ยค่ะมันตาย มันไม่เข้า
เปล่าถ้าเหลืองก็จะเป็นเหลืองทางนู้นไง อันนี้ไล่อะไรนะมด
อันนี้ไล่มดครับไล่มดไล่แมลงได้
โอ้ เอาไหนบอกน้ำส้มสายชูไล่มดไม่ใช่หรอ
ไล่มดแล้วก็ไล่แมลงวันได้ครับเวลาเราฉีดจริงๆก็คือสามารถชุบน้ำเช็ดแล้วก็เอาผ้าชื้นๆเช็ดโต๊ะได้เลยครับแมลงวันจะไม่มา
อ๋อ
ไม่มารบกวนเพราะมันกลิ่น
มันจะไม่ตอมโต๊ะ
ใช่ครับแมลงวันไม่ชอบกลิ่นที่ฉุนๆครับตะไคร้ตะเคยก็เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ่าไม่ติดเลยนะครับ
ยุงด้วยไหม
พวกแมลงทั้งหลายครับ
ไม่ได้
สูตรสูตรนี้แมลงวันไม่ยุ่งแต่แมงสาบไม่เกี่ยวนะฮะ
น่าจะน่าจะ
<laughs> แมงสาบบอกว่า โอ
อันนี้คือสูตรไล่อะไร
้
อันนี้ไล่มดครับแมลงวันครับไว้เช็ดโต๊ะฉีดเช็ดโต๊ะได้เหมือนกัน
มดแมลงวัน
โหฟองฟอดเลยจ้า
อย่าเอาไปกินนะครับ
ไม่อร่อย
เดี๋ยวจะนึกว่าน้ำส้มอะไรยังไงสีมันเหมือนน้ำสับปะรดอยู่ด้วย
อ่าบอกคุณสำลินไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวคุณสำลินอาจจะคิดว่าเป็น
นี่แมงวัน
ใช่อันนี้แมลงวัน
อะไรบางอย่าง
นึกว่าเป็นยาดอง
เดี๋ยวก็ซดเข้าไปเลยจะยุ่ง
อืม
โห เคล็ดลับไล่มดและแมลง
เป็นยังไงล่ะพ่อใหญ่แหวง
โดยไม่ทำบาปด้วย
มีนักมีนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะนี่ลูกเขยพ่อใหญ่แหวงเนี่ย โอ้ยบ่ธรรมดาได้นี่
ไล่ได้ไหมตา
อืม
ได้บ่ได้หรอก
อืม
ทำไมคิดว่าไล่ไม่ได้พ่อมีเหตุผลไหมคะ
เฮ็ดเล่นไปซื้อๆติ บ่ได้ดอกเฮ็ดเล่นไปซื้อๆติ
ไปเล่นไปซื้อเพราะมันเปลือง
สนุกดี
เพราะมันเปลือง
เอ๊ยยังไง
หาว่าลูกเขยไร้สาระติ
แมง
อันนี้อันนี้แมลงวัน อันนี้มด อันนี้ไล่มดอันนี้ไล่แมลง
เอา
อ่าโอเคสี่ขวดนะคะใช้ได้ห้าเดือน
ก็เช็ด
คนนั่งน่าจะไปก่อนปะ
ผ้าเช็ด
<laughs>
ตรงนั้นนี้มีใครเอาติ
ฮะของพี่นุเขาของพี่นุ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี